พอสเตโคกลูครับมีสถิติในการคุมทีม ถ้าเขาคุมทีมไหนนะครับ ฤดูกาลที่ 2 เขามักจะมีแชมป์ติดมือ สวัสดีครับเป็นแฟนคมชัดลึกออนไลน์ครับวันนี้เจอกับบก.ไช้ในคมติดขอบนะครับวันนี้บก.ไช้มีเรื่องของดวงสายมูนะฮะเกี่ยวกับวงการฟุตบอลคุณเชื่อไหมล่ะนะฮะถ้าคุณเชื่อคุณต้องฟังอันนี้ฮะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณผ่านไปเลย <laughs> วันนี้มีเรื่องของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมีประเด็นที่น่าสนใจครับบก.ไช้ได้ข้อมูลรายงานมาจากสถิติที่โคตรน่าสนใจของกุนซืออย่างอังเก้ ปอสเตโคกูนะครับชื่อแม่งเรียกโคตรยากเลยนะเป็นชาวออสซี่แต่มีเชื้อสายกรีซนะครับ แอนจ์ครับอันเก้ พอสเตโคกูนะฮะกุนซือของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับน่าสนใจนะครับเขามีสถิติที่ต้องบอกว่าทำได้สำเร็จมาตลอดและปีนี้ฤดูกาลนี้สถิตินี้ มันจะเป็นจริงไหมมันต้องลุ้นกันนะครับแฟนไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งหลาย เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าพอสเตโคกูครับมีสถิติในการคุมทีม ถ้าเขาคุมทีมไหนนะครับ ฤดูกาลที่ 2ฤดูกาลแรกอาจจะชิบหายวายป่วงไม่เป็นไรแต่ฤดูกาล 2เขามักจะมีแชมป์ติดมือย้ำนะฮะมักจะมีแชมป์ติดมือน่าสนใจนะครับเราย้อนไปดูประวัตินิดนึงแล้วกันพอสเตโคกูเนี่ย นะครับเคยคุมทีมอะไรมาบ้างแล้วไม่มีแชมป์ติดมือจริงไหมเขาเริ่มต้นคุมทีมสโมสรแรกคือเซาท์เมลเบิร์นทีมในลีกเอลีกนะของออสเตรเลียบ้านของเขานั่นแหละ นะครับในปี 1996 หลังจากนั้นครับปี 1997 ไม่ได้อะไรครับ นะแต่ 98 เป็นแชมป์ครับอ้าวเฮ้ยเข้าประเด็นเว้ย 1998 ได้แชมป์เว้ยเพราะคุมปีในปี 96 หลังจากนั้นคุมทีมฝีมือดีครับ ทีมชาติเล็งเห็น มานี่สิคะมาหามาดามเอ้ยไม่ใช่ออสเตรเลียไม่เกี่ยวกับมาดามนะ <laughs> ปี 2000 ครับเข้าไปคุมทีมชาติออสเตรเลียชุดเยาวชนครับโดยเริ่มต้นจากคุมทีมชุดไม่เกิน 17 ปี และก็อายุไม่เกิน 20 ปีปรากฏว่าพาทีม 17 คว้าแชมป์ทวีปเอเชียได้ หลังจากมันคุมไป 1 ปีนั่นก็คือปีที่ 2 พาทีมคว้าแชมป์เอเชียเฮ้ย เว้ยเข้าเขาเว้ย แล้วก็คว้าแชมป์ถึง 3 สมัยซ้อนเลยนะครับต่อมามาคุมทีม U20 ก็คว้าแชมป์อีก 3 สมัยซ้อนเช่นกันเฮ้ย ไม่เบาเว้ยในปีที่ 2 นะฮะหลังจากนั้นครับปอสเตโคกูก็ไปคุมอะไรก็ช่างมันไม่ต้องสนใจนะครับเพราะเป็นลีกรอง แต่ว่าปี 2009 ครับเขากลับมารับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมของทีมอย่างบิสเบนลอ หรือว่าบิสเบนโลอานั่นแหละนะคนไทยมักจะเรียกแบบนี้ปรากฏว่าเป็นสโมสรในเอลีกครับแล้วมันก็พาบิสเบนโลอาคว้าแชมป์อีกแล้วและเป็นการคว้าแชมป์ในปีที่ 2 ด้วยเอาสิ <laughs> มาคุมปี 2009 มาคว้าแชมป์ในปี 2011 เฮ้ย เข้าเขา หลังจากนั้นไปคุมเมลเบิร์นวิกตอรี่ในปี 2012 แต่ยังคุมไม่ครบ 2 ปี ยังไม่ได้แชมป์อะไรผ่านไป ทีนี้ไปคุมเจลีก ตอนนั้นไปคุมเจลีก ไปคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในปี 2018 ปรากฏว่าปี 2020 ก็พาทีมคว้าแชมป์ เฮ้ย <laughs> แล้วคว้าแชมป์เนี่ย คว้าแชมป์กับทางด้านของ ธีราทรบุญมาทันด้วยนะ พอไปคุมเอฟมารินอสตอนนั้นธีราทรอยู่ในทีม แล้วคุมปีที่ 2 แม่งก็คว้าแชมป์กับธีราทรนั่นแหละ สุดท้ายเก่งจัดไปอยู่สกอตแลนด์ ก็ไปคว้าแชมป์อีกในลีกสกอตนะครับ ไปคุมทางด้านของเซลติก แล้วก็คว้าแชมป์ได้ในการคุมทีมในฤดูกาลที่ 2 แล้วก็คว้าแชมป์อุตลุดเลยก่อนที่จะมาอยู่กับสเปอร์ เพราะฉะนั้นนะครับสเปอร์นะครับ มีลุ้นเลยนะว่าฤดูกาลแรกพาทีมจบที่ 5 ปีนี้สเปอร์มีลุ้นแชมป์ครับ เกมแรกประเดิมสนามไปแล้วด้วยนะครับ เสมอเลสเตอร์ เสมอเลสเตอร์ เสมอเลสเตอร์
You serious?
แต่ไม่เกี่ยวเว้ยบอลเล่นทั้งฤดูกาลเพราะฉะนั้นสายมูแฟนสเปอร์ใจเย็นๆ ปีนี้พวกคุณรอแชมป์กันมานานใช่ไหม มีโอกาสครับ คุณได้แชมป์แน่ๆ เพราะสถิติของปอสเตโคกูปี 2 ต้องได้แชมป์แต่ถ้าไม่ได้ <laughs> ถือว่ามึงซวยแล้วกันนะสเปอร์นะ วันนี้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับ เรื่องราวกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ